ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วัดใหญ่ชัยมงคล ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงเป็นธรรมดาที่จะพบเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมายังวัดนี้ จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้ที่นับถือศรัทธาเข้ามากราบไหว้ นอกจากนี้บริเวณรอบๆยังมีสวนหย่อมที่สวยงามให้พักผ่อนอีกด้วย นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวอยุธยาจึงไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง สำหรับประวัติวัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรืออีกพระนามหนึ่งคือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อปีพุทธศักราช 1900 สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพเจ้าแก้ว ซึ่งทิวงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผา ที่ปลงศพนั้นโปรดให้สถาปนาเป็นพระอาราม นามว่า วัดป่าแก้ว ต่อมาคณะสงฆ์สำนักวัดป่าแก้วบวชเรียนมาจากสำนักรัตนมหาเถระในประเทศศรีลังกา คณะสงฆ์นี้เป็นที่เคารพเลื่อมใสแก่ชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนต่างมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์คณะวัดป่าแก้วมากขึ้น สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายนี้เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวา คู่กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายคันถธุระ เรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้วมีอยู่ว่า อุโบสถของวัดเคยเป็นที่ที่คณะคิดกำจัดขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์มาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐานครั้งนั้นได้รับผลสำเร็จ จึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาผนวดขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิปีพุทธศักราช 2104 ในรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นเอง ได้มีพระบรมราชโองการ ให้เอาสังฆราชวัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษ ฐานฝักใฝ่ให้เลิกยามแก่ฝ่ายกบฏพระศรีศีล ในปีพุทธศักราช 2135 ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราชมีเหตุการณ์สำคัญที่ชวนให้เข้าใจว่า มีการสร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์ประธานวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ ที่ได้ชัยชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่า จึงทำให้เชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อวัดใหญ่ชัยมงคล จุดที่น่าสนใจคือเจดีย์ชัยมงคลอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงรบชนะ มังกยอชวาพระมหาอุปราชของหงสาวดี ที่ตำบลหนองสาลายจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนั้น พม่าได้ยกทัพเข้ามาในขอบขันธสีมาสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรส ผู้เป็นพระอนุชาจึงได้นำทัพไปรับศึก และได้ขับช้างเข้าไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึกที่คอยระดมยิงปืนเข้าใส่พระและพระคชสาร โดยที่เหล่าแม่ทัพนายกองวิ่งตามพระองค์มาไม่ทัน พระองค์จึงประกาศด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า พระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใหญ่เล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกันให้เป็นเกียรติไว้ในแผ่นดินเถิด ภายภาคหน้าไปไม่มีกษัตริย์ที่จะทำยุทธหัตถีแล้ว พระมหาอุปราชของพม่าจึงใส่ช้างออกมาทำยุทธหัตถี ในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงได้ใช้พระแสงพล ฟาดฟันพระมหาอุปราชขาดตะพายแล่ง เมื่อกลับมาสู่พระนครแล้วพระองค์ก็จะลงโทษเหล่าทหารที่ตามไปไม่ทันตอนกระทำศึกยุทธหัตถี ซึ่งตามกฎระเบียบแล้วต้องลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต ช่วงเวลาที่รออาญาสมเด็จพระพันรัตน์ พระสังฆราชพร้อมด้วยพระสงฆ์ 25 รูป ได้ขอให้พระนเรศวรพระราชทานอภัยโทษให้กับเหล่าทหารนั้น โดยให้เหตุผลว่า พระองค์เปรียบดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แวดล้อมด้วยหมู่มารก่อนที่จะตรัสรู้เป็นการประกาศเกียรติและบารมีความกล้าหาญและเก่งกาจของพระองค์ให้ขจรกระจายไปทั่วแคว้นทั่วแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความมีน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเหล่าทหารเหล่านั้น และพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคล ในด้านพระอุโบสถนั้น เดิมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติกรรมฐาน รวมทั้งประกอบพิธีกรรมต่างๆ พระอุโบสถหลังนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่นัดพบของเหล่าขุนนางนำโดยขุนพิเรนเทพและพรรคพวก ซึ่งมาเสี่ยงเทียนเพื่อเป็นนิมิตหมาย ในการไปปราบขุนวรวงศาและท้าวศรีสุดาจันทร์ วิธีการเสี่ยงเทียนคือ นำฟั่นเทียนขึ้นมาสองเล่ม เล่มหนึ่งแทนตัวขุนวรวงศา กษัตริย์ที่นักวิชาการหลายท่านไม่นับรวมเป็นหนึ่งในกษัตริย์ของอยุธยา เทียนอีกเล่มหนึ่งแทนตัวพระเทียนราชา หน่องเนื้อเชื้อกษัตริย์อันหลบหลีกปัญหาการแย่งชิงบัลลังก์และไปบวชอยู่ที่วัดราชประดิษฐ์ และจุดเทียนชัยขึ้นพร้อมกัน แต่เล่มที่เป็นตัวแทนของขุนวรวงศา มีเหตุให้ดับลงก่อน จึงถือว่าการล้มล้างจะเป็นผลสำเร็จ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ ส่วนองค์ที่เป็นประธานเป็นพระพุทธรูป ซึ่งมีลักษณะเด่นจากที่อื่น คือปั้นด้วยหินทรายตลอดทั้งองค์ ส่วนที่เป็นจีวรถูกลงรักปิดทองประดับแก้ว ส่วนที่ไม่ใช่จีวรนั้น ว่างเว้นเห็นเป็นเนื้อทรายที่สวยงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ลักษณะเป็นปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร ในส่วนของวิหารพระพุทธไสยาสน์ เมื่อเดินผ่านเข้าประตูมาทางด้านใน ก็จะพบพระพุทธไสยาสน์อยู่ทางซ้ายมือ ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ซึ่งสร้างขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อใช้เป็นที่สักการะบูชา และปฏิบัติพระกรรมฐาน พระพุทธรูปองค์นี้ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ ในปีพุทธศักราช 2508 รูปแบบอาคารเป็นลักษณะวิหาร สันนิษฐานว่ามีประตูทางเข้าอยู่สองช่องทางด้านทิศเหนือ ภายในอาคารมีหน้าต่างสี่เหลี่ยมสี่บาน เสาของอาคารเป็นลักษณะกลม ปรากฏร่องรอยบัวบนหัวเสา ที่ประดับอยู่บนยอด องค์พระประธานของวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อันเป็นด้านหน้าของวัด ภายหลังได้รับการปฏิสังขรณ์ นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายมุมนี้ออกไปสู่วิวด้านหลัง ที่เห็นเป็นองค์เจดีย์ชัยมงคล ซึ่งตั้งตระหง่าอยู่อย่างยิ่งใหญ่ เดินต่อไปตามทางเดินก็จะพบศาลเจ้าพ่อสิทธิชัย ตั้งอยู่ทางซ้ายมือ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่